สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทั้งหอบแฟ้มค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมย่างจะเข้ามาสวนค่ะ จะมาเลาะเบิ่งไอ้สวนจักหน่อยหนึ่งค่ะคุณผู้ชม อยู่ด้านหลังสวยงามมากค่ะคุณผู้ชม วิวดีดีค่ะ ติดถนนค่ะคุณผู้ชม จะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เป็นแนวทางเลขธูปและเลขปิงปองของไอ้ไข่ค่ะคุณผู้ชม ไอ้ไข่วัดเจดีย์ แต่ว่าเพิ่นอัญเชิญมาอยู่ที่วัดเขาดินฉะเชิงเทราค่ะ ลุงส่งเป็นผู้ไปขอจุดธูปขอค่ะคุณผู้ชม จากงวดที่ผ่านมาปังแล้ว งวดนี้ก็อาจจะปังเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยไปขอมาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ เป็นรัฐบาลไทยของวันที่ 1 ธันวาคมค่ะคุณผู้ชม จินตนาอยู่สวนก็เลยหาบรรยากาศเนาะค่ะ เอาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมนำ มาบรรยากาศหนาว กำลังหนาว กำลังเย็นค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 30 ค่ะคุณผู้ชม โอ้ หญ้านี่ไหม ปักดีได้ค่ะ หญ้าปักกางเกงปัก นี่ดีขนาดเลยล่ะเนี่ย วันนี้วันที่ 30 ค่ะคุณผู้ชม มื้ออื่นกับวันที่ 1 แล้วเนาะค่ะเนาะ วันที่ 1 ธันวาคมจะถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงรัฐบาลไทยค่ะ ลุงส่งค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งเพิ่นให้ไปขอพร ขอแนวทางค่ะ ขอโชคลาภนำไอ้ไข่วัดเขาดินค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ เป็นแนวทางของรัฐบาลวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม แนวทางที่เพิ่นไปขอมาเพื่อเอฟซีเนาะค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งว่ามื้อนี้วันพระพอดีค่ะ เพิ่นก็เดินสายทำบุญเนาะค่ะเนาะ วันพระเพิ่นก็ไปถวายผ้าไตรผ้า แล้วก็พวกปัจจัยเครื่องดื่มค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็เลยไปขอพร ขอแนวทางค่ะ ขอโชคลาภนะคะคุณผู้ชม ตามความเชื่อค่ะ สำหรับสายมูค่ะคุณผู้ชม ไปจุดธูปนะคะ จุดธูปขอไอ้ไข่ค่ะคุณผู้ชม ไอ้ไข่อยู่ที่วัดเขาดินนะคะ ไอ้ไข่วัดไอ้เจดีย์นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม พอดีเพิ่น เขาเรียกว่าหยังค่ะคุณผู้ชม อัญเชิญมาตั้งอยู่ที่วัดเขาดินด้วยค่ะคุณผู้ชม อีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อัญเชิญมาค่ะ แล้วก็มาให้คุณผู้ชมสำหรับที่ผู้ที่ไปเดินทางบ่ต้องเดินทางไกลไปถึงภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องเดินทางไปถึงนครศรีธรรมราชนะคะ กะเพิ่นก็เลยอยู่ใกล้เฮาเนาะค่ะเนาะ กะด้วยความเชื่อ ลุงส่งไปขอมางวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม มีคนปังคนหมานค่ะ เพิ่นก็เลยว่างวดนี้ค่ะ ไปขออีก งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม 230 แล้วก็เลขธูปอะค่ะ 230 แล้วก็เลขปิงปองเนาะค่ะ ได้เลขปิงปองได้ 18 ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เลยจับใส่กันนะคะ คุณผู้ชม จะจับวินกันเองค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่เดียวกันเนาะค่ะเนาะ มีเอฟซีผู้หมานผู้ปังอยู่ ก็เลยงวดนี้ค่ะ ลุงส่งก็เลยไปตามค่ะ คุณผู้ชม พอดีก็เป็นวันพระพอดี เพิ่นก็มีโอกาสไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบคุณลุงส่งหลายๆ ค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะ หาแนวทางเอามาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทย เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางจะเข้าหรือจะหลุด จะปังคืองวดที่ผ่านมาบ่ ก็บ่มีไผรู้เนาะค่ะเนาะ คือความเชื่อ เฮาไปขอ เฮาก็มีความเชื่อว่าเคยขอได้นะคะ อาจจะได้เนาะค่ะ คุณผู้ชม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เบิ่งไปค่ะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าตามความเชื่อค่ะเนาะ เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางเฉยๆ ค่ะ จินตนาก็พามามุดในป่านี่แหละค่ะ คุณผู้ชม เนี่ย หลังจากรัฐบาลไทยออกแล้ว จินตนาว่าจะมาถางป่าตรงนี้ค่ะ เนี่ยมันขึ้นเหมือนดอกกระเจี๊ยบเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม เหมือนต้นปอน่ะแหม แต่มันแม่นปอ มันแม่นบ่แม่นนะคะ คุณผู้ชม ผู้ใดเบิ่งออกค่ะ หลายคักค่ะ หลายคัก หนาตึ๊บเลยค่ะ ตัดบ่ทันค่ะ ที่นี่มันพาดอกมันหมากมันร่วงลงมา มันก็จะเกิดเป็นต้นอีกค่ะ บ่แล้วจักเทื่อเนาะค่ะ จินตนาก็เลยว่าเดี๋ยววันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ เดี๋ยวจะมาเอาเครื่องตัดหญ้าตัดค่ะ คุณผู้ชมนี่ ไม่เคยตัดหรอกค่ะ คุณผู้ชม ไม่เคยจับเครื่องตัดหญ้า แต่ว่าจะลองเบิ่งนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางนำลุงส่งค่ะ ว่าลุงส่งเพิ่นสิพาคุณผู้ชมปังอีกบ่ค่ะงวดนี้
สาธุ สาธุ ครับ วันนี้ลุงส่งก็มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดเขาดินนะครับผม มาขอตัวเลขโชคลาภจากไอ้ไข่เด็กวัดจังหวัดนครศรีธรรมราช รูปแทนบุญที่วัดเขาดินแห่งนี้นะครับ จากงวดที่แล้วมีเอฟซีก็มีถูกนะครับ ถูกหลายคนนะครับผม อันนี้เป็นวันพระใหญ่ แรม 14 ค่ำนะครับผม ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ลุงส่งมาทำบุญ ไหว้พระขอพร ขอตัวเลขโชคลาภจากไอ้ไข่นะครับผม สาธุ ลองดูจากลูกบอลนะครับผม เด้อไข่เด้อ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ ปังๆ เด้อ ครับ ตัวแรกได้แก่เลข 5 นะครับ ที่สาม ตัวที่สองนะครับผม ตัวที่สองได้แก่เลข 2 แล้วครับผม สาธุเด้อ ปังๆ เด้อ เลข 5 กับ 2 นะครับผม จะรอดูเลขธูปนะครับผม มาดูเลขธูปกันนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ เลขธูปนะครับผม ตัวแรกได้แก่เลข 1 นะครับผม ตัวที่สองได้แก่เลข 7 ตัวที่สามได้แก่เลข 8 นะครับ 178 นะครับผม 178 เลขไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช รูปแทนที่วัดเขาดินนะครับผม วัดเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เลขธูป 178 นะครับผม งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ เลขปิงปองได้ 5 กับ 2 นะครับ เลขธูปได้ 178 นะครับผม ครับ ขอให้เอฟซีรวยๆ ปังๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะ เลขธูปค่ะ เลขธูปลุงส่งที่ไปมาค่ะ คุณผู้ชม ได้เลขธูป 178 แล้วก็ 17 18 แล้วก็ 78 ตัดเอาค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ 52 เนาะ ค่ะ วันนี้วันพระค่ะ คุณผู้ชม ลุงส่งไปมาเมื่อเช้าเองค่ะ